เติมเชื้อเพลิงกันก่อน รถก็เติมน้ำมัน คนก็เติมพลัง แซ่บบ่
มันสะสมบ่มีมาเอ้ย
ต้มปลาต้มไก่
โอ้โห จะแทนยังจะหนัก
เขา
เก็บไว้วะ
มันห้อยนั่น มันต้นไม้นะ
550 บาท
ตายน่ะ
ค่าเอามาให้อีก 50 บาทเป็น 600 พอดี
มันเป็นธุรกิจ มันเป็นธุรกิจ
แต่ถ้าบ่พอใจซื้อในค่า 600 ขี่รถไปซื้อเองอยู่บุรีรัมย์
ค่ะ ค่ะ โอ้
<laughs>
ไปยังกิน เบิ่ง ต้มปลาอีกแล้ว
เต็มถัง เต็มถังไปเลย เบิดบ่ มื้อนั้นเบิดหลายปานใด ยังหลายปานใด 3 ขีด
สิได้อยู่
ประมาณนี้บ่ ประมาณนี้เลยเนาะ โอเค โทรได้ทุกวันนะครับ ใครจะซื้อก็โทรไปเลย นี่ นี่
คนไม่ได้กินแล้ว คนเฮ็ดไปอีกาขาดไปเนาะ
อีหยัง เดี๋ยวนี้ไปจับมาอีกทีนี่ โอ้โห สุดยอด เห็นว่า
ได้สามตัว ตัวตกเสีย
เห็นว่าบวกน้อยๆ นี่นะ
เออ บวกนั่นน่ะ บ่ได้ เอาตัวใหญ่บ่ได้ละ
ยังตัวใหญ่อีกติ
ยังตัวใหญ่อีก เป้าว่าน่ะ
เอาละ
นี่มาเยอะๆ อยู่ขึ้นมา
เดี๋ยวมันต้องเสร็จพี่โมอีกคือเก่า บวกนี่ สามรอบแล้ว สี่รอบแล้ว
มันโดนไปพุ่นแล้ว เป้าว่า ได้สามตัวยังไงเนาะ
เออ เรามาสักเอามื้อคืนบ่
ตี 1 ตี 2 ยอมนอนเนาะ
<laughs> ห่วย บ่มือบ่เนาะบัดนี้เนาะ ตี 2 บ่นอนนี่ มอมมือ มอมมือพอ
โอ้ รุ่นน่ะ บูทรวย บูทเปื้อนลิตร เอ้ย บูทรวยลิตรอะ
ไปฮอดได้อีหยังมาแค่ไอ้
เสียมนั่นดิ
อ๋อ
แทงบ่เข้าวะ
มันจะเข้าไหน มันแกนขอรอ มันบ่หมุนแล้วเด้นี่
เดี๋ยวสาดน้ำอีก สาดน้ำให้มัน
แน่นเปี้ยเลย
มันแน่น มันติดดิน เฮาจอดบางหยุดปีใหม่แล้วบัดนี้มัน จากที่มันเปียกเนาะ มันแข็ง
เออ แข็งแล้วมัน
แข็งปุ๊บบัดนี้โซ่ถูบัดนี้
เออ มันจับสนิมเลยแล้ว เป็นสนิมแล้วก็ยึดใช้ยาก
หัวแต่กำลังได้ 1,000 กว่าชั่วโมงหนึ่ง พันเท่าไหร่แล้วไอ้ 1,300 เออ 1,300 ชั่วโมงหนึ่งเนี่ย ไปไวเลยแม่ เห็นว่าก็ได้ <laughs>
ต้องใส่เสียม แซะ
บอกเถ้าแก่ซื้อเสียมให้กับว่าซื้อจักเทีย ถ้าเถ้าแก่ดูคลิปนะครับฝากซื้อเสียมให้ด้วยนะครับเอามาให้กับ
FC โอนเงินมาโอนเงินผู้ใดเป็น
ลูกน้อง ฮะ
FC โอนเงินมาสิไปซื้อเสียง
FC พระวนานบริจาคเสียมให้สักคนละอันเนี่ย
ยิ้วแต่อยากหัวเนาะ
เพราะว่าบอกเถ้าแก่เขาว่าซื้อให้จักเทียเนี่ยครับ
แกยังบ่ว่างเขาแกลืม
โอ้ยเหลี่ยมหมดแล้ว
เขาแกท่ายากอยู่ คือพ่อคนละ
คนขับนี่อยากจะแคะออกเหลือเกินแต่ว่า
บ่มีปัญญาเด้อ
แค่เอามือแทงออกเนี่ยเล็บหักหมด <laughs>
เขาต้องสั่งเฮ็ดอยู่นั่นเด้อเขาเจ้าเฮ็ดดีๆอยู่ไอ้
นะ เนี่ยทรงนี่เนี่ย
เออเขาสั่งเฮ็ดได้คืออุ่นๆซื้อตั้ง250เด้แล้วมาเชื่อมใส่ดาม
แต่ว่า เนี่ยทรงนี้เลยแต่ว่ามันมาตรฐานกว่านี้
มันมีแบบ เจ้าเห็นบ่ที่เขาเอาขุดมันสำปะหลังอ่ะ อันด้ามใหญ่ๆเออแบบนั้นแหละเขาทำขายอยู่แคนดงอ่ะ
ดินมันอัดแน่น นี่ตั้งแต่พี่โม่ตั้งแต่ซื้อมาจะไม่เคยแค่ดินเลยนะ
หนู ไม่หนูมีเฟซเขาด้วยถ้าเราจะสั่งให้เขาทำให้ทั้งด้ามทั้งอะไรอ่ะ
จะไม่เคยแค่ดินแม้แต่ครั้งเดียวครับ
สั่งเขาเลยว่า
เนี่ย
อันนี้เพิ่งเฮ็ดรูปตัว
สำหรับเอามา
L
เพิ่งจะเริ่มแคะเนี่ยแหละ
เฮ็ดรูปตัว L ไหม
เพิ่งจะเริ่มแคะ
เออ
เออเฮ็ดรูปตัว L
เขาสั่งเขาได้เขาสั่งเขาเฮ็ดได้
ใส่กับบล็อก
แต่ว่ามันแทงไม่เข้าแล้วมันแน่นมาก
ลวดสินั่นอุ้ยลวดน้ำ เกาะเด้อเกาะดากเด้อ
มีหอดลวดน้ำอีก
ลวดน้ำค่าอยู่ในดินน่ะ
โอ
อันตรายเด้อไอ้
้ นี่ ลวดน้ำก็มี
อยู่แค่ลงน่ะเขาสั่งเฮ็ดได้หมองวุ่นไปสั่ง วุ่นของวุ่นสั่งมากป๋าใช่เนาะสื่อต่อ1 ปีแม่นบ่
ฮะ
แนวซอขี้ดินเฮาป๋าใช่
เอาก็ยังว่าแปลงมาเบิงตัวอย่างนี่ ศึกษาดูงานก่อนแม่นี่นะเขาใส่มาจนว่า
เอามาเบิ่งเอาเบิ่ง
นี่ซื้ออยู่สองพี่น้อง
ตัวเก่าน่ะถอดทิม
อ๋อมันสิถอดตัวเนาะมัน
ตัวนี้ใส่ได้ตานี้เข้าใจบ่
ใบพัด อันนั้นเอาไปตากปลาเดี๋ยวตะแกรงเอาไปตากปลา
เอา บ่เสียอีก บ่เสียอีก
รุ่นก็ใส่เบอร์3อันเลยเด้
พอดีแหละเป็นอะไรเฮาคือเก่า
เขาก็ซื้อเป็นอะไรอยู่แล้วเนาะ
เจาะหูหม่องมอเตอร์ไม่สองหู รับประกันว่าแรง เนื่องจากพัดลม แอร์เจ้ายอดขุนทองเนี่ยมัน ไม่หมุนแล้ว ว่าแล้วก็เติมน้ำมัน กันก่อน โอเค